หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะ จากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอะมัน smooth มากอะมันแบบหายไปเลยอะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะ บอกต่อเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่ Concealer Sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
ค่ะวันนี้ได้มาโชว์ step dance กับพี่ฮั่นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ปลื้มปลาบปลื้มมากที่ได้มีโอกาสมาคู่กับพี่ฮั่นซึ่งเป็น
ค่ะ
Prince of Dance ค่ะ
ค่ะแล้วปกติก็เป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วเนาะแล้วแบบการเต้นแบบไหนที่แบบเราชอบมากที่สุดถนัดที่สุด
อืม ชอบถ้าชอบจริงๆ ชอบ street dance ค่ะ แต่ว่าที่เต้นได้เนี่ยเต้น K-pop ค่ะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบการเต้นมากๆ หรือว่าอยากมาโชว์มา คือจริงๆไม่จะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเก่งขั้นเทพแล้วค่อยมาก็ได้หรือว่า คือแค่อยากอยากมี การแสดงออกที่อยากมาโชว์อยากมาขึ้นเวที อยากลองดูชอบการเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาได้ เพราะว่าที่นี่ก็เป็นที่ส่วนรวมส่วนรวมของคนที่อยากเต้นอยู่แล้วค่ะ ใครอยากมาก็มาได้ค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว